มาแล้วโวยโอมาแล้วว่าก็ถึงเวลาสองเกลอก็ต้องมา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราสองเกลอมาแล้วครับผมบังดลดลมนัส
สวัสดีครับ
กาเจครับ
ครับผมน้าหมูครับสุรัตน์ อัตตะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับช่วงเวลาดี4 โมงเย็นนะครับมาพบกับเราสองเกลอในรายการเกษตรทำกินกับหนังสือพิมพ์คุณภาพ
คมชัดลึกนะครับ ช่วงแรกบอกเล่าข่าวเกษตรมีเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งผมและน้าหมูไปต่างจังหวัดมานะครับข่าวแรกนั้น
บังดลมีข่าวอะไรมานำเสนอบังดล
งานวิจัยตอนนี้นะหมูนะอย่าลืมว่า
อืม
เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้ว
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตื่นตัวด้านการเกษตรก็คือ
ครับ
การพัฒนาด้านการเกษตรให้ครบวงจรในลักษณะที่น้าหมูเคยเล่าให้ฟังเขาเรียกว่า
ครับ
Smart Farmer
สามารถความเบอร์เพราะว่าต่อไป
คือ
ตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยการจะแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนะ
ใช่นั่นแหละ
ต้องผ่านการวิจัย
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อให้รู้ว่าเพิ่มมูลค่าเท่าไหร่เป็นยังไงมีอะไรบ้างที่น่าสนใจเออ
ข่าวดีนะครับบ้านเราเนี่ย
อืม อืม
มันเป็น ประเทศที่ปลูกข้าว
แรง ถูกต้อง อู่ข้าวเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ
ข้าวเนี่ย ข้าวตอนนี้เหลือเฟือนะหมูนะ
ครับ
ฝากไว้ตามโกดังมันจะฝากที่สนามบินแล้วล่ะ
อืม
ตอนนี้แหละไอ้
จำนำใช่ไหม
จำนำ
อ่า
แต่ว่า เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวดิ
อ๋อเกี่ยวเอาค่ะ
ก็ต้องเอาข้าวตรงนั้นเนี่ยมาแปรรูปมาวิจัยใช่ไหมฮะอ่า
ใช่มาแปรรูปมาวิจัยทำอะไรรู้ไหม
ครับ ทำอะไร
เจลยาชา
เจลเนี่ยนะ
เจลยาชาในที่ทาเฉพาะในปากช่องปาก
อืม ทำจากข้าวเนี่ยนะ
ข้าวนี่แหละ
ทำได้เหรอ
นี่แหละ
อืม
ของนักวิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อ๋อ
ก็ทำมานะเป็นอาจารย์คนนี้ก็ได้รับทุนสนับสนุนมาจาก สำนัก การวิจัยการเกษตรหรือสวกนั่นแหละที่อาจารย์พิรเดชทองอภัยเป็นผู้อำนวยการ
อ๋อ ครับ
รู้จักไหมอาจารย์พิรเดช
รู้จักดีเป็นคอลัมนิสต์ของหนังสือเราเหมือนกันอยู่ในหน้าเกษตรทุกวันจันทร์นะคอลัมน์ของอาจารย์เนี่ยเกษตร
นี่แหละ พบกับอาจารย์พิรเดช
ยุคใหม่
อาจารย์คนนี้ก็คือเป็นอาจารย์ภาควิชาเป็นอาจารย์คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คือ
อ๋อ อืมอืมอืม
รองศาสตราจารย์เภสัชหญิงดร.สิริพรโอโก โมกิโอโกโนกินะครับ
อืม อืม
ก็เอาข้าวเนี่ยนะ
ครับ
มันไม่ใช่ทำทุกสายพันธุ์นะ
อ่าอ่าอ่า
เขาลองพัฒนาสายพันธุ์ข้าวเริ่มมาจาก
อืม
ข้าว ข้าวสวยก่อน
อ่า
เป็นข้าวหอมมะลิ
อ๋อมันมีสายพันธุ์อะไรบ้างที่เขาทำกัน
นี่หอมมะลิทีละ ข้าวหอมมะลิกับเสาให้
อ่า อ่า
แล้วก็มีข้าวเหนียวสองสายพันธุ์
ครับ
เป็นพันธุ์สันปะตองกับกข6
อืม อ๋อแล้วทำไมไม่เอาข้าวเหนียวพันลืมผัว แล้วแพงเหรออ๋อ
แพง เดี๋ยวใส่ปากขึ้นมาก็ลืมหมออีก
อ่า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 
ก็
ครับ
ผลปรากฏว่าแค่เวลา1 ปีนะครับท่านผู้ชมครับอาจารย์สิริพรนี่สามารถแปรรูป
อืม
ทำเป็นผลิตภัณฑ์เจลยาชาได้สำเร็จครับ
อืม
ลองดูว่าโครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไรและก็
ครับ
มีผลประโยชน์
อืม
อย่างไรนะครับต้องฟังเสียงอาจารย์จากอาจารย์สิริพรกับอาจารย์อัชยาชยารบ
อืม
สุพันชาตินะครับนี่เป็นอาจารย์วิชาประจำภาควิชาศัลยศาสตร์
อืม ครับ
ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อันนี้วิเคราะห์ในการใช้
เดียวตัวนี้ใช่ไหมอ๋อ
เจลตัวนี้เป็นยังไงครับลองฟังดูสิครับ
ครับ
นำข้าวไทยเนี่ยมาวิเคราะห์องค์ประกอบ ก็ทราบว่าข้าวไทยเนี่ยมีสารโพลิเมอร์ที่มีโอกาสที่จะสามารถเป็นสารก่อเจล สร้างตำรับเจลขึ้นมาได้ ดังนั้นโครงการนี้จึงเกิดขึ้นมา โครงการวิจัยนี้จึงเกิดขึ้นมา แล้วก็เราก็ได้พัฒนาข้าวไทยหลายสายพันธุ์นะคะทดสอบดูอย่างเช่น สายพันธุ์ข้าวเจ้าเราก็ใช้ข้าวพันธุ์หอมมะลิ ข้าวพันธุ์เสาให้นะคะแล้วก็ข้าวเหนียวเราได้ทดสอบข้าวเหนียวสันปะตอง แล้วก็ข้าวเหนียวพันธุ์กข6ค่ะ ก็เอามาทดสอบดู แล้วก็พบว่าทั้งจริงๆทั้ง 4 สายพันธุ์เนี่ยสามารถที่จะเป็นสารก่อเจล เพื่อผลิตเจลยาชาของเราได้ค่ะ
ครับในการใช้งานทางทันตกรรมนี้เราก็เล็งเห็นว่าเจลข้าวเนี่ยครับน่าจะเป็นตัวนำยาชาได้ดีนะครับ เพราะว่าที่เราใช้ในทางทันตกรรมเนี่ยเราก็ใช้เป็นเจลข้าวเจลยาชาที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเราผลิตเองได้ราคาในการ ต้นทุนในการรักษาพยาบาลก็จะต่ำลงนะครับ ตอนนี้เราได้ ทดลองในอาสาสมัครนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามีประสิทธิภาพไม่แตกต่างจากเจล ยาชาที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็เมื่อเรามีความมั่นใจแล้วว่ามีประสิทธิภาพที่ดีไม่ด้อยไปกว่าเจลที่นำเข้าจากต่างประเทศ เราก็จะสามารถนำไปต่อยอดนะครับ สามารถผลิต ในปริมาณที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็เอาไปต่อยอดในทางภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ นำไปใช้ประโยชน์ในการสาธารณสุขของประเทศได้ ต่อไปครับ
โอ้บังดลใช้ได้เลย
ใช่ไงนะหมูถ้าเกิดโครงการนี้สำเร็จ
อือหือ ครับ
ไม่ใช่เฉพาะวงการทันตแพทย์อย่างเดียวนะ
อืม
มันจะมีประโยชน์หลายกลุ่มเลยนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
เภสัชทันตแพทย์
ครับ
แล้วก็เอกชนที่ผลิตแป้งข้าว
อืม
เกษตรกรที่ปลูกข้าวจะได้ประโยชน์เยอะแล้วก็เงินทองส่วนหนึ่งที่เราไปซื้อเจลจากต่างประเทศนั้น
อืม อืม
จะต้องไม่หลั่งไหลไปสู่ต่างประเทศ
โอ้
นะครับต้องน่าสนับสนุนนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่คือคุณค่าของข้าวไทยนะเออเออ
ใช่ครับใช่ครับก็สมควรอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะไปต่อยอดครับ
บังดล ก็มาถึงคิวผมเลยนะผมก็มีข้อมูลเยอะแยะมากมายเนี่ย
ยัง
ยังเหรออ๋อมีอะไรน่าสนใจอีก
มันต่อเนื่อง
อ๋อต่อเนื่อง
แล้วก็เป็นงานวิจัยม.เชียงใหม่เป็นงานเดียวกันแหละนะหมู
เหรอเออ
เพราะว่าผมเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยมันงานวิจัยมันสำคัญนะ
อืม
น้าหมูเห็นไหม
ข้าวอีกเหรอ
ไม่ใช่ภาคเหนือโน่นเกี่ยวกับภาคเหนือลำไย
โอ้ลำไยเหรอเออ เออโอ้
แต่ลำไยแต่เราจะเพาะเอาลูกเล็ก
ครับ อ๋ออ๋อ
ภาคเหนือนี่เป็นที่ปลูกลำไยเยอะ
โอ้ใช่
แล้วก็ลำไยเนี่ยนะหมูเห็นไหม
ก็เอามาทำอะไร
ไม่ใช่เวลาไอ้
อืม
ลูกที่ตกเกรด
อืม
มันจะขายราคาถูกมาก
อืมใช่
มันบางทีก็
โอ้เดี๋ยวนี้บังดลไปลองดูในตลาดเนี่ยไม่ว่าตกเกรดไม่ตกเกรดเนี่ย ราคาเนี่ยตกมากถ้าออกมาพร้อมกันเนี่ยนี่เขาพยายามผลิตนอกฤดูอยู่
นั่นแหละ ครับ
ก็ได้ผลในระดับหนึ่ง
ทีนี้นักวิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชรินทร์เตชะพันธ์
อืม อ๋อเขาทำอะไร
อาจารย์ก็มาวิจัยลูกลำไยเพราะลำไยมันจะมีน้ำเหนียวๆน้ำเชื่อมนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ น้ำเชื่อมมา
ก็มาทำเป็นน้ำตาล
เอาลำไยสุกนะ
ใช่
เอามาแปรรูปเป็นน้ำตาล
เป็นน้ำตาลเอาน้ำตาลทรายนี่แหละ
เป็นน้ำตาลก้อนจะเหมือนน้ำตาลอ้อยอย่างเงี้ยนะ อ๋อเหรออ๋อทำได้เหรอ
เอาน้ำทราย บ้านเราเนี่ยก็ทำน้ำตาลกับมะพร้าวเนาะ
เออเออ
น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนด
อืม เออ
แล้วก็ถ้าวงการอุตสาหกรรมก็
น้ำตาลอ้อยเออ
อ้อย แต่นี่มาจาก
ลำไย
ลำไย
โอ
มีคุณค่าทางอาหารสูงกว่า
้ เอาเลยฮะ
ก็ผลไม้ไง
อืมอืมอืม
นี่แหละก็บอกว่าเอาลูกลำไยที่ตกเกรดมาแปรรูปมาทำเป็นน้ำตาลแต่ว่าจะเน้นในเรื่องของขนมมากกว่านะ
เนี่ย อ่า โอ้ดีมากเลยบังดลถ้าประสบความสำเร็จแล้วก็ทำในเชิงธุรกิจได้นะเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกร อย่างน้อยเนี่ยราคาลำไยเนี่ยไม่ต้องไปมีปัญหาเรื่องราคาตกต่ำเอามาแปรรูปตรงนี้เลย
ไม่สำเร็จได้อย่างไร
อ่า
ตอนนี้ในกลุ่มเอกชนมาติดต่อแล้ว
เอาเลยฮะอ๋อ
มาติดต่อเพื่อจะต่อยอดทำในระดับอุตสาหกรรมตอนนี้กำลังศึกษาความรายละเอียดต่างๆนี่คืองานวิจัยของนักวิจัยมช.
อ๋อ อืม อ๋อ ครับ
แต่จริงๆนะ
ถือ ครับ
จริงๆในมช.นี่สวก.นะครับ ให้งานวิจัยหลายชิ้นนะครับ
อืม
มีอะไรบ้างลองฟังผู้อำนวยการสวก.คือ อาจารย์พีระเดชของเราเนี่ยนะครับว่าสนับสนุนอะไรบ้างครับ
ครับก็วันนี้ทางสวกก็ได้พา ผู้สื่อข่าวมาเยี่ยมชม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเพราะว่าที่นี่ทางสวกได้สนับสนุนโครงการวิจัยไว้หลายโครงการอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างในวันนี้เนี่ยเราก็มีอย่างเช่นงานวิจัยเรื่องของการพัฒนา สารสกัดจากลำไยนะครับหรือที่เรียกว่าน้ำตาลลำไยแต่ความจริงมันไม่ใช่น้ำตาลไม่เหมือนกับน้ำตาลทรายนะฮะแต่ว่ามีคุณสมบัติที่ดีกว่าอาจจะเรียกว่าเป็นน้ำตาลสุขภาพก็ได้ก็คือกินไปแล้วเนี่ยจะดีต่อสุขภาพแทนที่จะเป็น หรือไปสนับสนุนให้เกิดการอ้วนหรือเป็นเบาหวานนี่คงไม่ใช่นะครับ อีกอันหนึ่งที่ ค่อนข้างจะได้รับความสนใจดีก็คือการทำ เจลจากข้าวนะครับอีกอันหนึ่งที่เรากำลัง จะ เขาเรียกว่าจะสนับสนุนอยู่ก็คือเรื่องของกาแฟนะครับกาแฟตอนนี้เนี่ยครับที่เชียงใหม่นี่มีจุดได้เปรียบก็คือว่ามีพื้นที่สูงสูงเกิน1,000 เมตรเนี่ยอยู่หลายแห่งซึ่งพื้นที่เหล่านี้เนี่ยเหมาะที่จะปลูกกาแฟโดยเฉพาะยิ่งกาแฟคุณภาพ งานที่สวกสนับสนุนเนี่ยนะครับสนับสนุนไปทั่วประเทศนะครับสำหรับ นักวิจัยต่างๆทั้งจากมหาวิทยาลัยทั้งจากกรมกองของกระทรวงเกษตรหรือจาก นักวิจัยอื่นๆแม้กระทั่งภาคเอกชนนะครับ แต่เพียงแต่ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้ที่เราพามาดูที่มช.ก็เพราะว่ามีงานวิจัยหลายชิ้นที่ทางนักวิจัยเขาได้ทำสำเร็จแล้วคิดว่าก็น่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับก็เลยได้พามาดู ในพื้นที่นี้นะครับ งานของทางภาคใต้ก็มีนะครับทางภาคอีสานหรือภาคกลางเนี่ยก็จะมีอยู่หลายชิ้นด้วยกันซึ่งอันนี้เราก็คงจะทยอยนำออกมาสู่สายตาของ พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับผ่านทางสื่อมวลชนทั้งหลายครับ
น้าหมูอยากจะเล่ามั่งใช่ไหม
โอ้ผมมีข้อมูลเยอะบังดลโอ้โห
อ่ะ อ่าถูกเอาเดี๋ยวเอาเลย
ผมก็ ยังอยู่ในวนเวียนอยู่ที่มหาลัยเชียงใหม่เหมือนกัน
อ้าวแล้วการงาน
เน้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในทางภาคเหนือทางมหาลัยเชียงใหม่เนี่ยเขามีงานวิจัยเยอะแยะมากมายแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับงานวิจัยครับบังดล
อืม ครับ
เขาให้มหาลัยเชียงใหม่เนี่ยเป็นศูนย์ก็เรียกว่าเป็นศูนย์ที่ตั้งของคณะกรรมการชุดใหญ่ของกองทุนตั้งตัวได้
อ๋อ
รู้จักเปล่ากองทุนเนี้ย
รู้จักที่ไอ้รัฐบาลนี่มาใหม่ๆขึ้นมามีนโยบายอย่างหนึ่งว่า
ครับ
นักศึกษาที่จบมาไม่ต้องรองานทำ
อ่า
จบมาก็เป็นเถ้าแก่ได้
อ่า
แล้วเป็นเถ้าแก่จะเอาเงินมาจากไหน
นี่แหละนะครับตอนนี้เนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วหลังจากที่
อ่า
นายกรัฐมนตรีคนสวยของเราเนี่ยนะครับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้เป็นประธานเปิดตัวกองทุนตั้งตัวได้นะเมื่อวันที่2
อืมครับ
ธันวาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
โดยที่เป็น แม่งานใหญ่ก็คือกระทรวงศึกษาร่วมกับ สภาวิจัยแห่งชาติ
อืม
ในการดำเนินการคัดเลือกนักศึกษาที่มีผลงานเด่นๆจาก 56 มหาลัยทั่วประเทศเนี่ย
อืมอืม
เข้าอยู่ในสังกัดของกองทุนนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่ากองทุนตั้งตัวได้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปก็คือกองทุนนี้ก็คือ กองทุนเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่
อืม
สำหรับนักศึกษาที่จบใหม่
แค่พูด
ประมาณสักจบมาประมาณ5 ปีเนี่ยและมีผลงานเด่นที่อยากจะไม่มีทุนไม่มีอะไรเนี่ยก็สามารถกู้จากกองทุนตั้งตัวได้ซึ่งมีงบอยู่หมื่นล้านนะบังดล
อืม หมื่นล้านครับโอ้โหนี่ถ้ากับเป็นนโยบายยิงนกปั้งนัดเดียวเนี่ยได้นกสองตัว
ใช่ เพราะว่านักศึกษา
ได้
จบใหม่เนี่ยคือบางทีมีผลงานเด่นจริงแต่ไม่รู้จะไปเอาเงินที่ไหนมาต่อยอดในเชิงธุรกิจ
อืม อืม
แล้วก็ได้กองทุนนี้ กองทุนนี้คือมีคุณโอฬารชัยประวัติที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะครับ
อ๋อครับครับเมื่อก่อน
เป็นประธานกองทุนก็ตอนนี้ก็คือมีอยู่หน่วยงาน3หน่วยงานก็คือว่ากระทรวงศึกษา
อืม
สภาวิจัยแห่งชาติแล้วก็แบงก์
อืม
ออมสินกับแบงก์กรุงไทย 2แบงก์ที่สามารถ
อืมอืม
ให้กู้ผ่านแบงก์เหล่านี้โดยที่ ดอกเบี้ยต่ำให้กู้ไป โดยที่ว่า สูงสุดอยู่ที่1 ล้านบาท
ต่อราย
ต่อราย
อืมอืมอืม
นะครับแต่ว่าผลงานวิจัยของนักศึกษานี้ไม่ใช่ว่าใครจะขอกู้ได้ทุกคนนะครับผ่านการแอปพรูฟจากสภาวิจัยก่อนว่า
อ๋อ
ชิ้นงานตัวนี้มันเป็นไปได้ไหมแล้วสามารถต่อยอดในเชิงธุรกิจนี้ได้ไหมแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
ความน่าจะเป็นเออ อืม
กองทุนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเขาจะคัดนักศึกษาเนี่ยประมาณสัก20 คนจากมหาลัยทั่วประเทศเนี่ย
อืม
เอาผลงานไปโชว์ที่
ที่ไหน
ครม.สัญจรที่จังหวัดอุตรดิตถ์ในวันที่20 21ที่จะถึงนี้แหละครับ
อ๋อครับ ก็เป็นว่าจะนำร่องไปแล้วล่ะ
นำร่องไปแล้วไปให้นายกรัฐมนตรี
อืมอืมอืม
ของเราเนี่ยได้ชื่นชมให้ครม.ชื่นชมว่า
ครับ อืม
นี่แหละ
อืม
ได้เริ่มดำเนินการไปแล้วแล้วก็
อืม
มีผลเป็นรูปธรรมแล้วแล้วก็ต่อไปเนี่ยกองทุนนี้ก็จะนักศึกษาจบใหม่หรือว่าอยู่ระหว่างการเรียนเนี่ยสามารถต่อยอดแล้วก็ขอไปได้
อืม ครับท่านผู้ชมครับโครงการนี้นะ10,000 ล้านบาทนี่ให้นักศึกษาทั่วประเทศจากมหาวิทยาลัย56แห่งนี้เป็นนโยบายเสมือนหนึ่งว่าเป็นนโยบายยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว แม่ เสียดาย
นั่นน่ะสิ
เวลาหมดแล้ว
ผมยังมีข่าวหนึ่ง
อ้าวสรุปสั้นๆนะเรื่องอะไร
เรื่องนี้ก็น่าสนใจ
เรื่อง
ก็เราจะจัดกิจกรรมไปเบิ่งโลกเกษตรต่างแดนที่ลาวที่สปป.ลาวไงบังดล
อ๋อแหม มัน ละลืมไปลืมใช่ใช่ใช่
ที่จะจัดในวันที่ 21 ถึง
อืม
23 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะ
กุมภานี่ ครับครับอืม
ตอนนี้โอ้โหสายเข้ามาเต็มมากเลยบังดล
อืม
คือเรารับแค่40 คนเองนะแต่ว่าไม่รู้จะ
ครับ
พอหรือเปล่าเพราะมีคนสนใจที่โทรเข้ามามากเลยเพราะว่า
อืม ก็เพราะว่ามันอย่างนี้นะมูลที่เขาโทรมามากเพราะอย่างนี้นะคือที่อื่นเขาไปเที่ยวลาวไปหลวงพระบงตวงพระบางที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่แต่ว่าโครงการของเกษตรลาวที่กำลังพัฒนาอย่างเร่งด่วนตอนนี้เนี่ยยังไม่เคยใครพาไป
ครับ ไม่มีใครไปเพราะว่าที่เราไปเนี่ยศูนย์
อ่า
พัฒนาการและบริการทางการเกษตรห้วยสอนห้วยซัว
อืม
อยู่ที่หลัก12เป็นโครงการพระราชดำริ
ครับ อืม
ของในหลวงนี่แหละ
อืม
ที่ทางลาว
อืมอืม
ได้มาขอร้อง
อืม
ให้ไปเป็นสร้างที่โน่นโดยถอดแบบมาจากศูนย์การศึกษา
อืม
ที่มีหกแห่งอยู่ทั่วประเทศนี่แหละ
อ่าใช่ และก็อีกอันหนึงก็น่าสนใจนะหมูนะที่เราบอก
ครับ
ไอโรงงานแปรรูปกาแฟลาวนะ
กาแฟลาว
ผมไม่เคยรู้จริงๆเราทำข่าวเกษตรนะไม่ใช่เพราะว่าข่าวทางฝั่งลาวนะไม่เคยจะมี
ใช่
ผมมารู้ตอนไหนรู้ไหม
ครับ
เพื่อสวนโลกไง มีสาวลาว3คนมาชงกาแฟสวยๆนะ
ใช่ใช่
ในโซนของไอ้ซุ้มของต่างประเทศ
โอ้ เดี๋ยวนี้
ก็ลองดูโอ้อร่อยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวนี้บังดลครับ กาแฟลาวเนี่ยมาตีตลาดเมืองไทยไปดูที่ทางเชียงใหม่ถ้าบางตนเคยไปเส้นทางปายแม่ฮ่องสอน
อืม อืม
ที่ปายนะ
อืม
มีกาแฟไม่ใช่กาแฟไทยนะครับกาแฟลาวนะครับบริการที่สถานท่องเที่ยวนะต่อไปนอกจากศูนย์ห้วยสอนห้วยชัวแล้วเนี่ยโรงเรียนวัฒนธรรมเด็กกำพร้า
อืม ที่เรา อ๋อที่
ไอ้นี่คือเราไปดู เราไปเยี่ยมเราไปให้กำลังใจเด็ก
อืมอืม
นั่นคือเด็กที่กำพร้าจากพ่อแม่
อืม
นะครับที่โดนสงคราม
อืม
สมัยอินโดจีนนะฮะหรือใครที่สนใจอยากบริจาคก็ให้ได้เลยตรงนั้น
อ๋อ อืม ครับ
แต่ว่าที่เราไปตรงนี้เป็นทริปพิเศษครับบังดลเพราะว่า ล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยทางสำนักงานกปล.
อืม
ร่วมกับทางรัฐบาลลาวเขาจะจัดงานใหญ่ที่ห้วยซอนห้วยซัวนี่แหละ
อืม
เนื่องในครบรอบ20 ปีของโครงการของศูนย์นี้ที่ตั้งขึ้น
อืม
ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 57
อืม
ในปีหน้าเนี่ยฮะ
ครับ
จัดงานใหญ่เลยแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
เราปลายปีนี้ปลายเดือนนี้ปลายเดือนกุมภาเนี่ยนะเราจะไปดูก่อน
อ่า เราดักไปเลย
เราดักไปก่อนเลยโอ้โหไปทวนจะ
ดักไปก่อนเออโอเคครับ
ความอลังการความสวยงามขนาดไหนแล้วก็เป็นที่ที่แปลกไปดูงานเกษตรแนวใหม่ของเราเนี่ยอย่าลืมนะครับ
อืม อืม
รีบโทรรีบจองเข้ามานะครับถ้า
ครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับโทรมาหาเราได้นะครับแหมเมากำลังสนุก
ทริปนี้ ครับ
เวลาหมดเสียแล้ว อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านสนใจข่าวเกษตรซื้อหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับหน้า12สีสีมีเรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรน่าสนใจสกู๊ปข่าวข่าวย่อยคอลัมนิสต์ต่างๆนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งฝากไว้ถ้าเกิดท่านสนใจข่าวเกษตรและก็มีเกษตรของท่านมีปัญหาหรือว่าท่านอยากจะปลูกอะไรดี โทรมาถามเราได้นะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏบนจอนี้นะครับสำหรับวันนี้บอกเล่าข่าวเกษตรแล้วหมดแล้วนะครับแต่ว่ารายการเรายังไม่หมดครับยังมีอยู่นะครับช่วงหน้านั้น ภัยเกษตรกรครับสักครู่ครับ
การเข้าสู่ AEC เนี่ยมันจะต้องปรับฐาน
ต้องแข่งกัน
การตลาดการผลิตเป็นฐานเดียวกัน
อืม
สามารถโยกย้ายกันได้หมด แล้วก็
อืม
ไม่ว่าเรื่องแรงงานเรื่องฐานการผลิตนะคะ
ครับ
แล้วเราจะต้องสู้ให้ได้ แข่งขันให้ได้
อืม
แล้วก็จะต้องอยู่รอดให้ได้นะคะ
ครับ โดย
แปลงสม่ำเสมอดี
และสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์อะไรฮะ
พิษโลกสองค่ะ
อ๋อพิษณุโลกสอง
ก็คือต้นทุนของผมอยู่ที่2 บาท 71 สตางค์
ทั้งนาปีนาปลัง
ครับ
ต้นทุนที่มันลดขึ้นมาลดส่วนไหนนะส่วนปุ๋ย
เห็น
ก็
หรือว่าส่วน
ส่วนปุ๋ยกับสารเคมีครับเพราะว่าสารเคมีผมไม่ได้ซื้อ
เราตอนนี้เราก็ถอดบทเรียนแล้วนะคะว่าทั้งสองท่านทั้ง6ท่านเนี่ยเขาดูแลแปลงอย่างไร
ครับ อืม
นะคะแล้วก็จะให้เขาเป็นแปลงเรียนรู้นะคะอย่างน้อยที่สุดเกษตรกรในจังหวัดนั้นจะต้อง
ครับ อืม
เกษตรจังหวัดจะต้องพาเข้าไปดู